สวัสดีครับวันนี้จะมาทำน้ำหมักไล่แมลงนะครับ ไล่เพลี้ย ไล่เต่าแตง เพลี้ยไฟต่างๆได้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ส่วนผสมแรกนะครับ เหล้าขาวขวดใหญ่1ขวดนะครับ ใส่เข้าไป เหล้าขาวเป็นยี่ห้อใดก็ได้ครับ ใส่เข้าไป จากนั้นอย่างที่สองนะครับเป็น น้ำส้มสายชูนะครับ1ขวดใหญ่เช่นกัน ครับ ใส่เข้าไป มีมากใส่มากมีน้อยใส่น้อยครับ อย่างที่สามนะครับก็จะเป็น ผงพะโล้นะครับ อันนี้ผมซื้อมา3ซอง ก็จะมีแบบที่เป็นผง นะครับแล้วก็แบบที่เป็น แท่งๆนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับ ก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปให้หมดนะครับทั้ง3ซอง ก็จะมีซอง เล็กๆนะครับมี เม็ด น่าจะเป็นเม็ดสมุนไพรสักอย่างนะครับไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะครับ เข้าไป <coughs> นี่ครับก็จะมีผงนี่ครับ3ซองก็3ถุงครับ มือหนึ่งถือโทรศัพท์อีกมือหนึ่ง ทุลักทุเลนะครับทำคนเดียว ขาตั้งกล้องก็ไม่มีครับ มาทำอยู่ที่ เถียงนานะครับ อยู่ที่ไร่ ถุงที่2นะครับกรอกลงไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เสียดายเอาให้หมด ครับถุงที่3โอ้โหนี่ยังไม่ได้ฉีกครับเดี๋ยวขอเวลาฉีกแป๊บหนึ่งครับ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย เทถุงที่3 จากนั้นครับ ยาเส้นครับ เอายี่ห้อใดก็ได้ครับเอายี่ห้อที่ ยิ่งฉุนยิ่งดีครับอันนี้ผมซื้อมา3ถุง3ห่อครับ3ห่อ ใส่เข้าไป ใครมีวิธี ใส่ที่ดีกว่านี้ก็ตามสะดวกนะครับ <laughs> มีน้อยใส่น้อยมีมากใส่มากครับ จริงๆแล้วต้องเขย่าจริงๆแล้วต้องผสมน้ำก่อนนะครับก่อนจะใส่ยาเส้น ส่วนผสมก่อนหน้านี้จะได้เข้ากันดีนะครับอันนี้ผมลืมนะครับ ผมใส่ทีเดียวเลย ลืม สูตรนี้นะครับ ไล่แมลงขนาดเล็กนะครับพวกเต่าแตงพวกเพลี้ยต่างๆนะครับได้ดีนะครับ ใช้ฉีดพ่นตอนเย็นนะเวลาประมาณ6 โมงเย็นนะครับ พวกแตงโม แตงนะผักพืชผลต่างๆนะครับ ไล่แมลงนะครับไม่ใช่ยาฆ่าแมลงอันนี้ก็เขย่าครับเขย่าให้เข้ากัน จะเขย่านานแค่ไหนตามสะดวกนะครับ คราวนี้ก็หมักทิ้งไว้นะครับ หมักทิ้งไว้7 วันนะครับ7 วันก็สามารถใช้ได้ หรือ ยิ่งนานยิ่งดีนะครับ ปริมาณการใช้ก็1ฝานะต่อน้ำ20 ลิตร